นี่ยามอาร์ต อย่าบอกนะว่าแกเอาหนังสือพิมพ์มาห่อเป็นของขวัญเพื่อมาจับฉลากพวกเราอ่ะผู้จัดการก็ลองดูของขวัญของยามอาร์ตสิคะมันเอาหนังสือพิมพ์เน่าๆมาห่อเนี่ยใครจะไปอยากได้ล่ะคะ
เอาการ์ดเขียนมาแปะไว้สักหน่อยดีกว่า คนจะได้ไม่รู้ว่าเป็นเค้กยัดใส่โทรศัพท์ สวัสดีปีใหม่
เอาของเก่าไปแลกของใหม่ เรานี่มันฉลาดจริงๆเลย ยังไงก็กำไรเห็นเห็น
เอาอะไรไปจับฉลากดีวะเนี่ย เงินก็ไม่ค่อยจะมี อืม แต่ผู้จัดการบอกว่าไม่เกี่ยงเรื่องราคาเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้ โอ้ย เงินมีอยู่ร้อยเดียวเอง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันงวดนี้นี่หว่า ออกตรงกับวันจับฉลากด้วย เอาหนังสือพิมพ์ห่อดีกว่าเว้ย
นี่ อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่คุณ ถึงได้เอาเค้กมาจับฉลากเนี่ย ทำเป็นเด็กประถมไปได้
ก็ปีนี้ผู้จัดการบอกว่าให้เอาอะไรมาจับฉลากก็ได้นี่คะ ฉันเอาเค้กมา มันก็ไม่ผิดนี่ อ่ะ ยามอาร์ตเข้ามาสิคะ เข้ามานี้สิคะ
ครับ
นี่ยามอาร์ต อย่าบอกนะว่าแกเอาหนังสือพิมพ์มาห่อเป็นของขวัญเพื่อมาจับฉลากพวกเราอะ
ผมไม่มีเงินซื้อกระดาษห่อของขวัญครับ
ทุเรศ คงจะมาหวังเอาของแพงๆนะสิท่า
นี่ แรงไปหรือเปล่าคะ กระดาษห่อของขวัญสวยๆแพงๆเนี่ย ได้มาแล้วก็ฉีกทิ้ง กระดาษห่อหนังสือพิมพ์ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ
แหมออกหน้าให้กันดีจังเลยนะฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าผู้จัดการเนี่ยคิดอะไรอยู่ถึงได้ให้ยามกระจอกเนี่ยมาจับฉลากกับพวกเราอะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ อากาศเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ อากาศเย็นดีนะคะ
<laughs> สวัสดีจ้าทุกคน เตรียมของขวัญกันมาครบแล้วเนาะ
พูดถึงของขวัญเนี่ยของผู้จัดการใหญ่จังเลยนะคะ ข้างในเป็นอะไรเหรอคะ
<laughs> ความลับจ้ะ
เอ่อ ถ้ามากันครบแล้วอ่ะ เรามาติดหมายเลขกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีจ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการเองนะ เออ ของฉันนี่เอาเป็นเบอร์หนึ่งก็แล้วกันนะ แล้วก็ของคุณกี้เบอร์สอง ของคุณน้ำว้าเบอร์สาม ส่วนของนายอาร์ตเบอร์สี่ กล่องเล็กน่ารักเชียว <laughs> เอาละค่ะ เริ่มจากใครก่อนดีคะ
กี้ค่ะผู้จัดการ กี้ขอจับก่อนนะคะ
เชิญค่ะ คนต่อไปเป็นใครดีเอ่ย
เชิญคุณน้ำว้าเลยครับ
ขอบใจจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นคนต่อไปก็เป็นยามอาร์ตจ้ะ
อุ๊ย
ไม่ได้นะคะผู้จัดการ จะให้ไอ้ เอ้ย จะให้ยามจับก่อนผู้จัดการได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่คะ เมื่อกี้เนี้ยคุณกี้เนี่ยก็จับก่อนฉันนะคะ
เออ นั่นนะสิ
ไม่เป็นไรครับผู้จัดการ ผู้จัดการจับก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมถือให้
เอางั้นก็ได้จ้ะ เหลือใบสุดท้ายก็เป็นของยามอาร์ตไม่ต้องจับแหละ
ครับ
เรามาเปิดดูกันดีกว่านะคะ กี้อยากรู้แล้วว่ากี้ได้ของใครอะค่ะ
<laughs> โอเคจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม
อี ทำไมกี้ได้ของไอยามอาร์ตล่ะคะ
เอ้า ก็คุณกี้จับได้เองนี่คะ แถมยังจับกรอบเพื่อนด้วยอ่ะ
<laughs> คุณกี้มีปัญหาอะไรเหรอคะ
ผู้จัดการก็ลองดูของขวัญของไอยามอาร์ตสิคะ มันเอาหนังสือพิมพ์เน่าๆมาห่อเนี่ย ใครจะไปอยากได้ล่ะคะ
ถ้างั้นเปลี่ยนกับของผมก็ได้นะครับ ผมเอาของผมคืนก็ได้ ผมจับได้ของคุณน้ำว้าน่าจะแทนกันได้นะครับ
อีขนมเค้กไม่เอาหรอก ไม่อยากได้
เอ้า เราจะให้ทำยังไงล่ะคะ หรือจะเอาของฉันแทนไหมคะ พอดีว่าฉันจับได้ของผู้จัดการ
เอา
ถ้าคุณน้ำว้าไม่อยากได้ของผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
อยากได้สิ เก๋จะตายเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
เอาล่ะ ลงตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยหยิบของขวัญที่ตัวเองจับได้อะเอาไว้กับตัวนะคะ อย่าเพิ่งแกะนะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาแกะพร้อมกัน
ตื่นเต้นจังเลยค่ะผู้จัดการ จะได้อะไรนะ
ของผมเนี่ยไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยเลยครับ น่าจะเป็นเค้กแน่นอน
อ้าวยามอาร์ตพี่เอ็นทำอะไรตรงนั้นนะคะมากินข้าวด้วยกันสิคะมา
ไม่ได้
อะไรอีกอะ
จะให้ยามมานั่งร่วมโต๊ะกับเราได้ยังไงโต๊ะเราเนี่ยมีผู้จัดการนั่งอยู่แค่ให้จับฉลากด้วยเนี่ยก็ดีเท่าไหร่แล้วอย่ามาทำตัวได้คืบจะเอาศอก ถือจานไปกินตรงป้อมยามนั่นไป
ไม่ต้องไปไหนค่ะยามอาร์ต นั่งด้วยกันนี่แหละค่ะที่ว่างเยอะแยะ
ผู้จัดการทำแบบนี้มันไม่ดีนะคะเดี๋ยวมันก็ลามปามหรอกค่ะฉันหวังดีนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณกี้แต่ว่าฉันไม่ต้องการแบบนั้นค่ะเพราะว่ายามอาร์ตเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราเหมือนกันฉันไม่อยากให้คุณเนี่ยแบ่งแยกกันแบบนี้นะคะ ยามอาร์ตนั่งสิจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะนี่ก็สี่โมงเย็นแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดของขวัญพร้อมกันเลยนะคะจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนกัน
กระจอกเวอร์ดีนะที่ฉันเปลี่ยนทัน
ทำไมคะ มันอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้
ตื่นเถอะจ้ะแม่คุณ เอาเค้กมาแลกลอตเตอรี่อะแต่มันก็เหมาะสมกันดีนะของขวัญกระจอกเหมือนกัน
คุณน้ำว้าครับ ถ้างั้นผมขอเก็บเค้กไปเปิดที่บ้านได้ไหมครับไหนๆผมก็รู้แล้วว่าเป็นเค้กอะผมกลัวว่าถ้าเปิดตรงนี้มันจะเละนะครับ
ไม่ได้นะคะยามมาต้องเปิดเลยค่ะ เปิดเถอะค่ะเชื่อฉัน
ก็ได้ครับ โอ้โห
หนังน้ำว้ามันกล้าเอามือถือมาจับฉลากเลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยเสียดายว่ะไอ้ยามกระจอกนั่นอุตส่าห์ให้ฉันแล้วเชียว ไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ยของเราก็ต้องแพงกว่าแล้ววะของผู้จัดการทั้งที
คุณน้ำว้าครับ มือถือเครื่องนี้แพงมากเลยนะครับ คุณน้ำว้าได้แค่ลอตเตอรี่ไปอะมันจะคุ้มเหรอครับ
ก็ขาดทุนนะสิยะถามได้คงจะเสียใจมากสิน้ำว้าที่เอาของแพงมาจับฉลากเนี่ย
ไม่เสียใจเลยค่ะ ฉันมาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกไม่ได้มาหวังผลกำไร
ที่คุณน้ำว้าพูดเนี่ยมันก็ถูกต้องนะคะ ฉันว่าเราอย่าไปคิดอะไรมากเลยค่ะ ร่วมสนุกกันก็พอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันแกะของขวัญของคุณกี้ดูนะคะ
แกะเลยสิคะ แก้วสวยไหมคะผู้จัดการ
ค่ะ
อันเนี้ยแก้วคริสตัลอย่างดี ราคาหลายพันเลยนะคะผู้จัดการ ฉันเนี่ยตั้งใจเลือกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยหากระดาษห่อของขวัญที่แพงที่สุดห่อให้เลยนะคะ
ไหนบอกว่าแก้วตั้งหลายพัน ทำไมเขียนติดว่าฟรีห้ามจำหน่ายอะคะ
อืม เอ่อ กระดาษห่อของขวัญ ติดป้ายราคาว่าห้าบาทด้วยนะครับ
อุ๊ย อย่างงี้ก็แสดงว่ากระดาษห่อของขวัญหนังสือพิมพ์ของอาร์ตเนี่ย ก็แพงกว่าแล้วสิจ๊ะ
สงสัยพนักงานจะจัดให้ผิดอะค่ะ เดี๋ยวเกี้ยวไปเปลี่ยนให้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้า ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าเอาอะไรมาจับก็ได้ ฉันไม่ซีเรียส
ค่ะ
เฮ้ย วันนี้ผลรางวัลออกนี่ นี่ก็สี่โมงแล้วด้วย ตรวจเลยดีกว่า
เอาเลยครับ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ทำเป็นตื่นเต้น ถูกสองตัวให้ได้ก่อนเถอะ
เฮ้ย ฉันถูกรางวัลที่สองรางวัลที่สอง ขอโทษค่ะ
นางน้ำว้ามันถูกรางวัลที่สองเลยเหรอวะ บ้าเอ้ย ฉันน่าจะเอาของขวัญของไอ้ยามอาร์ต แต่ไม่เป็นไร ยังไงของผู้จัดการเนี่ยก็ต้องปัง
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาแกะของคุณกี้ดูกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ผู้จัดการคะ ทำไมกลายเป็นสังฆทานล่ะคะ
คุณกี้คะ คุณกี้ไม่เคยได้ยินเหรอคะว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณกี้เนี่ยเอาสังฆทานไปที่วัดนะคะ แล้วก็ไปทำบุญต้อนรับปีใหม่ เพื่อเป็นก้าวแรกของปีที่ดีไงคะ
สาธุ
สา ธุ ไม่เอาอ่ะผู้จัดการ กี้ไม่อยากได้สังฆทานอ่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ มีแต่คนได้กำไรอ่ะ มีกี้ขาดทุนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
น้อยๆหน่อยเถอะค่ะคุณกี้ คนที่ขาดทุนน่ะ นั่นคือผู้จัดการนะคะ ที่ได้แก้วแจกฟรีของคุณไปอ่ะ แล้วก็อีกอย่าง คุณเป็นคนร้องขอของขวัญชิ้นนี้เองไม่ใช่เหรอคะ
คุณกี้คะ ที่ฉันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกี้เนี่ยจะหวังผลกำไรเนี่ย ฉันว่าคุณกี้ไปขายของดีกว่าไหมคะ
เออแต่ตอนแรกเนี่ย กี้จับได้ของยามอาร์ตอ่ะ กี้ขอคืนได้ไหมคะ
หยุดจ้ะ ไหนตอนแรกบอกว่ารังเกียจนักรังเกียจหนาไง ทั้งยามอาร์ต ทั้งของขวัญของยามอาร์ต พอเห็นว่ามันมีมูลค่าเยอะเนี่ย ก็เลยอยากได้งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ยามอาร์ตคะ เสร็จจากตรงนี้เนี่ย เราไปหาอะไรกินกันไหมคะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
อืม แต่ว่าคุณน้ำว้าต้องให้ไลน์ผมก่อนนะครับ
อีไฟต่ำ
คุณกี้ คนอื่นน่ะเขามีความสุขกันไปหมดแล้ว คุณกี้เนี่ยอย่ามัวแต่มาแซะคนนี้ทีกัดคนโน้นที จะปีใหม่แล้วนะคะ เป็นคนใหม่เถอะ อย่าเป็นตัวเองให้มากนักเลยอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันฝากเก็บตรงนี้ด้วยนะคะ พอดีว่าแม่บ้านเนี่ยลากลับบ้านนะจ๊ะ บาย
เอ้า โอ๊ย โอ้ย